ช่วงนี้ ช่างคำวัดที่วัดทำโรงเรือน สำรองก่อนที่จะยกโรงเรือนหลังใหม่ของพ่อพายนะครับ แล้วก็จะย้ายโดมอันเก่ามาไว้ด้านหลังนะครับ ติดตามนะครับ
ให้ไลฟ์สด เอา นี่
มาแล้วมาแล้ว
ลุงไลฟ์สดนิดนึงเอาไปทำอะไรนี่
เอามาลุงก็หามาครับ
อ๋อลุงหามาเอาแล้วทำไมไม่ตอบแทนน่ะ
อ๋อ
ต้องหันไปทางโน้นต้องหัน
ก็เอามาทำไมนี่
อ๋อเอามาทำปรับพื้นที่ด้านหลังนะครับ
รองรับพ่อพายสิงหน
ก็จะย้ายเต็นท์อันนี้ไปก่อนแล้วจะขึ้นโครงตัวของพ่อภัยไปใส่ก่อน
จะขึ้นโครง โอ้จะขึ้นโครงโรงเรือนฝั่งนี้
ครับ
อ๋อหมายว่าจะเคลื่อนย้ายลงนอนจากตรงนี้ไปที่นู่น
ครับ
อ๋อ
อ๋อเข้าใจ
แล้วไปปรับตรงนู้น
ครับ
ครับ
นะครับไม่คิดว่าคุณธนบดีซื้อมาไว้ใช้
ผม เออเออ
โอ้สุดยอดสุดยอดเอาเดี๋ยวลุงนนท์ไปจัดการให้
ครับผมครับผม ทำที่ปรับพื้นที่หลังบ้าน
เอากอไผ่ออกแล้วก็
ครับไปก็ไป
มีฟอร์จูเนอร์พี่ก๋องด้วยนะ
โอ้ยครับผม
ฟอร์จูเนอร์
ครับผมโอ้แมคโครลงมาเสร็จปั๊บก็ลงงานเลยนะครับ โอ้ไวมากยังไม่ทันเลยยังไม่ทันเลยลงงานแล้วลงงานแล้ว เดี๋ยวรอด้วยรอด้วย
ต้องผูกพ่อเอกไว้กับ
กับหลักนี่ครับ
อ๋อ
เราจะต้องเอาหลัก พอเราทำเกียร์มาแล้วเดี๋ยวจะเอาปูนมาเท
ครับ อ๋อ
เสร็จเกียมพื้นที่แล้วก็เอาทรายมาลงอะไรพ่อเอกก็จะเข้ามาอยู่ตรงนี้หมด็
ก ไม่หมูเนาะลุงบัวเนาะ
โอ้โหก็
ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าหนึ่งต้องขุด1
ครับครับ
เมตรลึก1 เมตรกว้าง1 เมตรเพื่อให้มันเกิดแท่งหินขนาดมหึมา
ครับ ครับ
แล้วก็จากนั้นก็ใส่โซ่ลงไป
ใส่ไอ้
ตอหม้อ
ตะหม้อเหล็กครับ
อ๋อ
แล้วก็มีห่วงขึ้นมาแล้วจะโปแต่ห่วงไว้
ครับ
เอาไว้ล็อกโซ่พ่อเอก
ล็อกโซ่ อ๋อครับนี่คือความรู้ของพี่น้องยูเบอร์ พี่น้อง FC ของลุงนนท์ที่ได้รับรู้กระบวนการนะครับบางคนบางท่านก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะไม่มี
แล้วก็จะเอากอไผ่เนี่ยออกฮะมันเกะกะ
ออกใช่ไหมเกะกะ
อ๋อก็ไผ่เดี๋ยวออกหมดเลย
เอาออกไปประมาณ
ติด
7-8 กอครับ
มันติดหลังคาใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ฮะมันอีกขาหนึ่งมันจะอยู่ข้างล่าง
อ๋อ อ๋อ
เราจะเทตะหม้อขึ้นมา
ครับครับ อ๋ออันนี้กอไผ่พี่น้องนะครับก็ต้อง
อ๋อครับผม
กอไผ่เนี่ยจะเอาออกประมาณ
เอาออก
7-8 กอเนี่ยครับ
ครับครับอ๋อลุงบัวตรงนี้ใช่ไหม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกกอ
อันนี้ลุงผู้
ประมาณหกกอ
ครับ
เจ้าหน้าที่ที่ติดตาม
ครับผม ไปดูติดตามงานนะครับตอนนี้กำลังเคลียร์พื้นที่ปรับพื้นที่นะครับ กำลังปรับพื้นที่
มันจะลื่นตรงไหน
แบบดีเลยใช่ไหม ดีนะทำสะอาดนะฮะ ไถมูลช้างออกไปเก็บไว้ข้างหลังนู่นนะครับก่อนจะปรับพื้นที่
นี่ถ้าก็ประหยัดไป500แล้วเนี่ย
อ๋อปกติจ้าง500ใช่ไหม แล้วก็เขาจะมาเคลียร์งานให้ก็พอดีก็เรียกว่าไง
ประหยัดไป 500
เราจะไป 500อ๋อดีมากเลย
จริงๆอ่ะลูกบัว ขุดโคขุดจ้วงจ้วงนั่นหวังตบตบตบเลย
มันขุดตรงนี้ไม่ได้เวลาเดินไปเข้าไร่แล้ว
มัน จะอ่อนใช่ไหม
ไม่ขุดริมดิขุ
ใช่ฮะเดี๋ยวมันจม
ดินใหม่ดินใหม่
ดริมขุดริมอย่าไปขุดตรงกลาง
ขุดต้องขุดด้านนี้
เออ
มุม
ใช่
แต่ทีนี้ ผมว่าดันไปก่อน แต่ว่าจะฝังอันนี้หรือยังไงเดี๋ยวต้องรอ
แต่ดันก็ดี
เจ้านายใหญ่
ดันก็ดี
ให้เขาสั่งดีกว่ามันไม่พลาดดี ถ้าเราสั่งเดี๋ยวเกิดมันพลาดแล้วไม่ดี
เสียหายทีหลังนะ
เสียหายครับ
โอ้ ลุงบัวรอบคอบครับลุงบัวรอบคอบมาก โอ้ถ้าท่อน้ำอ่ะ
ไม่ ระบบน้ำนี่ไม่มีแถวนี้ ไม่มีครับ
เดินไว้แต่ไม่ได้ต่อครับ
เดินไปแต่ไม่ได้ต่อ
ก็คือลานโล่งบริเวณ
ไหนครับท่อประปา
ปรับเป็นที่ ย้ายโรงเรือนพ่อเอกชัยมาตรงนี้ใหม่นะครับ
อันนี้เขาวางไว้
จะได้ยก เขาเรียกอะไรยกโรงเรือนใหม่
สมัยเริ่มต้นเริ่มปลูกบ้าน
ต้นไม้ด้านขวามือ
อ๋อท่อ
แต่เขาไม่ได้ใช้แล้วครับ
ไม่ได้ใช้ใช่ไหมก็เดินไว้เผื่อได้ใช้ใช่ไหม
เขาเดินไว้ตั้งแต่สมัยนั้นตอนนี้เราไม่ได้ใช้แล้วครับ
อ๋อไม่ได้ใช้
เราจะปรับ
ส่วนลานโล่ง
ปรับ
ภูมิทัศน์ให้
ทางด้าน
ภูมิทัศน์ให้
ซ้าย
พ่อเอกมาอยู่ตรงนี้
สวยพระเอกสวยงามขึ้นมา
ใช่ครับ
สะอาดหูสะอาดตา
ครับจุดนี้ จะเป็นจุดที่ตั้ง โรงนอน
อันนี้เขาลง
ก็ไปไกลๆ
เสานี่
ครับจากนั้น
สำหรับผมนะ
จะ
ลงเพื่อให้เห็น
เรียกว่า ก่อสร้าง
ก๊อกน้ำสมัยนี้
ให้เห็นแนว
โรงนอน
ให้เห็นแนว
พ่อพายเอกชัย แล้วก็จะย้ายพ่อพายเอกชัย ส่วน บริเวณนี้จะกลายเป็นที่รองรับ พ่อไก่ จะเดินทางเข้ามาในอนาคต
แมคโครกำลังปรับพื้นที่นะครับ คอยดันดินไป ดันมูลพ่อพายด้วยนะครับ
อย่าให้โดนหลักพวกนี้นะ
ไม่ได้นิ่งนอนใจ
เนี่ย ก็หาฉากไว้
พยายามทำในสิ่ง
เราล็อกดัน
ครับ
ได้โอเคแค่นั้นแหละ
มันเกิดความสะดวกแล้วก็เป็น
ครับผม
ไปใจ
น้อง
เคลียร์พื้นที่วัชพืชแล้วนะครับ ต้นไผ่เมื่อสักครู่ถ่ายไป ตอนนี้เตียนแล้วนะ ปรับพื้นที่ ไว้รอเคลื่อนย้ายพ่อพายเอกชัยมาอยู่ตรงนี้ก่อนที่จะยก เขาเรียกอะไรยก หลังคา หลังใหม่ให้พ่อพายเอกชัยนะครับ
เคลียร์พื้นที่ นะครับปรับเคลียร์พื้นที่ ให้ ตอนนี้ก็มี พนักงานตรวจอยู่นะครับ
อ๋อต้มแซ่บ
ต้มแซ่บตรวจงาน
ต้มแซ่บตรวจครับมีอะไรกินไหม
<laughs> คิดไหม
นะครับพื้นที่ใกล้แล้วนะใกล้แล้วนะเตียนแล้วเตียนแล้วเก็บไปตรงมุมนู้นแล้ว ไล่กอไผ่กอไผ่ไปนะครับ เดี๋ยวก็มาจ้วงตรงนี้อีกนิดสักนิดหนึ่ง น่าจะไม่เกินอาทิตย์น่าจะยกสำเร็จ อย่างไวแต่อย่างนานก็ ครึ่งเดือน อย่างนานก็ครึ่งเดือน อยู่ที่ความพร้อมนะครับ กำลังเคลียร์พื้นกอไผ่ไปแล้วนะ รถแมคโครมาเคลียร์วัชพืช ออกเพื่อ ติดตั้งหลังคาเคลื่อนย้ายหลังคามาจากพ่อเอกจะย้ายมาอยู่ด้านหลังนะครับ กำลังปรับพื้นที่อยู่ เดี๋ยวพ่อพายก็จะ เคลื่อนจากตรงนู้นนะครับมา ที่นี่นะครับ อยู่ติดกันกับที่เดิมของพ่อพายเคยมาอยู่ตรงนี้นะครับต้นไม้ต้นใหญ่ตัวเนี้ย ก็มาจากจะย้ายหลังคาโดม เอามาไว้ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวต่อไปเขาก็จะขึ้นโครงโรงเรือนพ่อพายต่อ จะให้มาพักอยู่ชั่วคราวอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านทิศเหนือของบ้านนะครับ ด้านทิศเหนือของบ้าน